มาตามนัดเกมโชว์ที่การันตีความสนุกพร้อมแจ้งเกิดคู่หูคู่ใหม่เศรษฐา-ญาณีแต่คู่นี้ผมเกิดไม่ทันนะผมบอกไว้ก่อนแต่วันนี้ผมมาเล่าให้ฟังแล้วในเทยติดจอครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของเทยติดจอเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้กันด้วยนะครับ โอเคทุกคนเริ่มต้นในปี 2523 นะครับช่วงเวลานั้นเนี่ยช่อง 7 ก็มีละครหลังข่าวช่อง 3 ก็มีละครหลังข่าวทั้งคู่ยื้อยุดฉุดกระชากดึงเรตติ้งกันไปกันมานะครับช่อง 5 ในฐานะที่เป็นช่องตรงกลางระหว่าง 3 กับ 7 ในเวลานั้นนะครับไม่นับช่อง 9 นะ เขาก็มีรัชฟิล์มซึ่งเป็นคนผลิตละครให้กับช่อง 5 อยู่บ่อยๆนะครับผมแต่ผลิตทั้งหุ่นไล่กาเอ่ยหรือแบบพิภพมัจจุราชเอ่ยเรตติ้งก็ยังสู้ 3 กับ 7 ไม่ได้ <coughs> คำถามคือแล้วจะทำไง นะครับเขาก็เลยไปเฟ้นหาหนุ่มสาวหน้าใหม่ไฟแรงเพิ่งจบมาจากมหาวิทยาลัยหมาดๆเลยและเป็นมหาวิทยาลัยทั่วประเทศด้วยรับสมัครทีมงานชุดเนี้ยเข้ามานะครับแล้วก็เริ่มคุยกันว่า <coughs> เอ๊ะจะทำยังไงดี 1 2 3 4 จนเกิดเป็น proposal รายการชื่อว่ามาตามนัดครับ มาตามนัดก็ถือว่าเป็นเกมโชว์ที่แหวกขนบ ของผังรายการโทรทัศน์ในช่วงเวลานั้นเนาะเพราะว่าทั้ง 3 และ 7 ก็มีละครแต่ 5 เนี่ยเลือกที่จะทำเกมโชว์ รูปแบบของรายการเนี่ยก็คือออกอากาศวันละ 30 นาทีติดต่อกัน 3 วันคือจันทร์อังคารพุธนะครับ ในลักษณะของการออกอากาศแบบต่อเนื่องกัน หมายความว่า 3 วันก็จะมี 3 เกมนะครับ 3 รูปแบบ อย่างอันแรกก็คือการตอบคำถามผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ อันที่ 2 คือเกมไม่คำอันที่ 3 ก็คือเกมงูตกบันไดนะครับหลังจากนั้นก็มีการซื้อลิขสิทธิ์รายการจากประเทศญี่ปุ่นอย่างฮามาชนะครับมาใช้ในเกมตอบคำถามรายการทำให้หลังจากนั้นเนี่ยมาตามนัดเนี่ยเริ่มประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับผม แต่ สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ในช่วงเวลานั้นก็คือการมีพิธีกรคู่หูอย่างคุณเศรษฐาศิระฉายาและก็คุณญาณีจงวิสุทธิ์ด้วยนะครับผมพอถึงช่วงเวลาหนึ่งที่เข้าขากันได้ก็เริ่มส่งมุกตลกกันไปกันมาจนทำให้คนดูส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ได้ติดใจผู้เข้าแข่งขันนะ มาดูเพราะพิธีกรเนี่ยแหละมันเลยทำให้มาตามนัดเนี่ยดังเป็นพลุแตกเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผมซึ่ง มาตามนัดเนี่ยออกอากาศทั้งหมดเนี่ยก็เกือบ10 ปีด้วยกันนะครับผมอาจจะ10 ปีนิดๆด้วยซ้ำนะครับครั้งแรกก็คือปี 2527 ถึง 2538 ทางช่อง 5 นะครับหลังจากนั้นก็หายไปนานมากเลย แล้วถึงกลับมาทำที่ Modern Nine TV ในชื่อของมาตามนัดรีเทิร์นนะครับโดยนำพิธีกรคู่เดิมเนี่ยคือคุณตุ๊กญาณีกับ อาต้อยเศรษฐาเนี่ยมาจับคู่กันนะครับออกอากาศในประมาณปี 2555 ถึง 2556 นะครับผม